สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและสำหรับวันนี้นะคะสแตมก็มา ตอบปัญหานะคะซึ่งทักกันมาในไลน์ส่วนตัวนะคะในแชทส่วนตัวกันมากในเรื่องปัญหาเรื่องของน้ำหล่อลื่นเยอะนะคะวันนี้ปัญหาน้ำหล่อลื่นเยอะนะคะในสตรีนะคะ คือการทำงานผิดปกติของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะและสตรีที่พบปัญหานี้ก็คือปัญหาที่ ผ่านการมีเพศสัมพันธ์มานะคะ นานนะระยะหนึ่งนะและก็สตรีที่มี น้ำหนักตัวเยอะนะคะสตรีที่ผ่านการคลอดบุตรมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ปัญหาน้ำหล่อลื่นเยอะของคุณเนี่ย ที่เจอนะคะก็คือจะมีปัญหาในเรื่องของเวลามีเพศสัมพันธ์นะ เกิดเสียงเกิดเสียงทำให้เราขาดความมั่นใจ กล้ามเนื้อช่องคลอดไม่บีบรัดแล้วก็เมื่อกล้ามเนื้อบีบรัด ลำบากแล้วเนี่ยก็ยังมีน้ำหล่อลื่นที่เยอะมาขวางกั้นการบีบรัดช่องคลอดด้วยทำให้การออกัสซัมหรือเซ็กของคุณเนี่ย ยืดเวลาออกไปนะโดยเฉพาะบางสตรีบางท่านอาจจะมีคู่รักที่มีอายุมากตรงนี้อาจจะมีปัญหานะทำให้คุณเสร็จช้าออกัสซัมช้า และเมื่อคู่รักของคุณนะคะหลั่งหลั่งน้ำอสุจิด้วยหลังจากที่เสร็จแล้วนะสำหรับบางคู่นะก็เป็นการสะสมทั้งน้ำหล่อลื่นของเราที่เยอะอยู่แล้วน้ำอสุจินะบางคนมีน้ำคาวปลาที่ตกค้างมีน้ำของตกขาวมีน้ำของรอบเดือน เขาเรียกว่าจะผสมผสานประเดประดังทำให้ช่องคลอดของคุณเกิดกลิ่น อันอันไม่พึงประสงค์นะคะกลิ่นเหมือนปลาร้าค้างปีซึ่งเราเข้าใจกันโดยทุกคนแล้วว่าทำอย่างไรให้มันหมดไปนะก็อาจจะหายาเหน็บยาสอดมาช่วยตรงนี้ยาเหน็บยาสอดบางครั้งที่เราสอดเข้าไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะอาจจะทำให้เกิดแบคทีเรียเพิ่มขึ้นเพราะว่าในยาเหน็บยาสอดเนี่ยบางครั้งจะมีแป้งเป็นส่วนผสมด้วยดังนั้นเวลาที่คุณดังนั้นเวลาที่คุณใช้ไปบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดเป็น pattern เดือนนี้คุณสอดเดือนหน้าคุณก็ต้องสอดอีกนะคะแล้วเกิดการตกขาวอาการคันตรงนี้จะตามขึ้นมามาเป็น step step ของมันเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ หลากหลายคนก็ไปหาอาหารเสริมที่ทำให้เสริมฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่มุกสกัดนะคะน้ำมะพร้าวน้ำมะม่วงสุกหรือว่าจะเป็นในเรื่องของอการทานโปรตีนจากถั่วต่างๆแต่คำตอบก็ยังไม่ได้นะคะคำตอบยังไม่ได้อาหารเสริมโอฟูรูฟิตต่างๆยังช่วยคุณไม่ได้วันนี้นวัตกรรมเดียวในประเทศไทยที่สแตมมีคือ อุปกรณ์หัวบริหารกระชับช่องคลอดหัวนี้จะเป็นหัวที่ปล่อยคลื่น อาร์ เอฟ เข้าไปนะจะช่วยทำให้ช่องคลอดของคุณนะ ปรับสมดุลในช่องคลอดทำให้น้ำหล่อลื่นของคุณหดแห้งหายไปแต่ไม่ขาดหายไปเลยคือปรับสมดุลเป็นปกติจะออกมาเมื่อเรามีอารมณ์ทางเพศเท่านั้นนะจะไม่ออกมาจนเกินไปและน้ำที่ตกค้างก็จะถูกขับออกมานะกลิ่นหายไปน้ำหล่อลื่นที่ส่วนเกินหายไปนะคะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อในการบีบรัดของคุณกลับมาแข็งแรงมากขึ้น บางคนมีน้ำหล่อลื่นและบางคนมีลมเสริมเข้ามาด้วยลมก็ทำให้ปัญหาช่องคลอดของคุณก็ มีปัญหาในชีวิตคู่และบางครั้งลมออกมาในบางเวลาที่เราไม่ต้องการเป็นการเขาเรียกว่าผายลมในช่องคลอดขาดความมั่นใจและอายอายมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการยกของหนักบางครั้งก็มีลมนะไอจามมีลมตรงนี้ทำให้ขาดความมั่นใจวันนี้อุปกรณ์กระชับช่องคลอดคุณผู้ชมคะช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะเพราะเป็นคลื่นทิสเมนต์สปาช่องคลอดนะคะทิสเมนต์ช่องคลอดของคุณนะวันนี้ช่องคลอดของคุณจะกลับมาอูมอิ่มเอิบเปล่งปลั่งสีสันสดใสขึ้นอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะลูกค้าเก่าก็เป็นการเสริมข้อมูลความรู้ของคุณเข้าไปและวิธีการอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งที่จะดำชอบเขาเรียกว่าเพิ่มเติมให้ลูกค้านะก็คือว่า ถ้าวันนี้คุณมีน้ำหล่อลื่นเยอะคุณอย่าใจร้อนนะเพราะบางคนเยอะมากๆแล้วเยอะมานานนะคะแล้วฮอร์โมนมันขาดไปนานแล้วนะผิดปกติไปนานแล้วคุณใช้หัวนี้นะแล้วคุณพยายามออกกระซัมกับหัวนี้บ่อยๆนะหัวกระชับบ่อยๆเมื่อเอ่อหรือคุณใช้ไปครึ่งชั่วโมงนะคุณปิดเครื่องให้เรียบร้อยแล้วดึงหัวกระชับไปล้างแล้วมาใส่ใหม่นะเมื่อเขาเรียกว่ายิ่งน้ำออกมาเท่าไหร่ดึงออกไปล้างแล้วก็เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่บ่อยๆซ้ำๆแบบนี้น้ำก็จะกลับมาเป็นปกติหรือออกกระซัมเสร็จกับหัวกระชับบ่อยๆตรงนี้ก็ช่วยได้คุณออกกระซัมกับหัวก่อนก่อนที่มีเพศสัมพันธ์กับสามีก็ทำให้น้ำของคุณปรับระดับได้เหมือนกันนะแต่คุณไม่ต้องกังวลนะหัวนี้ช่วยให้น้ำหล่อลื่นช่องคลอดของคุณกลับมาเป็นปกติอย่างแน่นอนสีสันสดใสลดกลิ่นได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมจ๋า